เขาทิ้งเธอเพราะคิดว่าเธอไม่มีลูก แต่ความจริงที่เขาไม่รู้กำลังซ่อนอยู่ในท้องเธอและมันจะเปลี่ยนชีวิตเขาตลอดไป คุณคิดว่าการหย่าครั้งนี้จบแล้วหรือ แต่ลูกแฝดของเขากำลังรอคอยความจริง และมันจะทำให้ทุกอย่างพังทลาย เธอถูกทิ้งแต่ชีวิตเล็กๆในท้องกำลังรอวันเปิดเผยความลับที่จะช็อกทั้งเขาและทุกคน เธอยืนอยู่กลางห้องนอนที่ว่างเปล่า แสงแดดลอดผ่านผ้าม่านลงมาสาดบนพื้นไม้ หัวใจเธอสั่นแรง เขายืนอยู่หน้าประตู สายตาของเขาเย็นชาไม่มีความอบอุ่น เขาพูดคำสั้นๆว่าเธอไม่มีอนาคตกับเขา โลกของเธอเหมือนหยุดหมุน เธอพยายามยิ้มแต่รอยยิ้มกลับกลายเป็นน้ำตา น้ำตาไหลลงบนแก้มอย่างไม่อาจควบคุม เธอจำได้ว่าหัวใจตัวเองกำลังเต้นรัว แต่มีความลับหนึ่งที่เขาไม่รู้ เธอกำลังตั้งครรภ์ลูกแฝดของเขา ทุกครั้งที่เธอได้ยินเสียงหัวใจเขา ในใจเธอมีทั้งความเจ็บปวดและความหวัง เธอค่อยๆหายใจลึกพยายามสงบตัวเอง แต่ในหัวใจกลับเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมเขาถึงตัดสินใจง่ายดายขนาดนี้ เธอเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปนอกเมือง สายลมพัดมาเย็นเฉียบ เหมือนลมกำลังพัดพาความเจ็บปวดเข้ามาในตัวเธอ เธอเอามือกุมท้องที่ขยายออกเล็กน้อย ความอบอุ่นของลูกในครรภ์ทำให้เธอรู้สึกเหมือนมีพลังบางอย่าง เธอไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาหรือไม่ แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ในท้องของเธอเป็นสิ่งที่ไม่มีใครลบล้างได้ เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น แต่เธอไม่อยากรับ ทุกครั้งที่โทรศัพท์ดังเธอจะนึกถึงเขา แต่ครั้งนี้เธอรู้สึกว่ามีบางอย่างกำลังเปลี่ยน ท้องฟ้ากลางวันเริ่มมืดครึ้ม เธอรู้สึกถึงลมที่เย็นเฉียบกว่าทุกครั้ง เหมือนกำลังเตือนอะไรบางอย่าง เธอค่อยๆนั่งลงบนเตียง เอามือกุมท้องแน่นขึ้น หัวใจเต้นแรงไม่แพ้เมื่อเขาเดินออกจากชีวิต แต่เธอรู้ว่าเธอไม่อยู่คนเดียว ชีวิตเล็กๆทั้งสองอยู่ในตัวเธอ และมันกำลังจะเปลี่ยนทุกอย่าง เสียงฝนเริ่มตกเบาๆกระทบหน้าต่าง เหมือนโลกกำลังสะท้อนความรู้สึกเธอ ความเจ็บปวดความเศร้าความหวังทุกอย่างรวมกัน เธอสูดลึก และเริ่มวางแผนบางอย่างในใจ แผนที่เธอไม่เคยคิดจะทำมาก่อน แต่ครั้งนี้มันเป็นเรื่องของชีวิตและความยุติธรรม เธอนอนลงบนเตียงมองฝ้าเพดานอย่างไร้จุดหมาย แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความตั้งใจ เธอรู้ว่าเวลาที่เขาจะกลับมาใกล้เข้ามา ทุกครั้งที่ประตูบ้านเปิดเธอจะได้ยินเสียงฝีเท้าเขา แต่คราวนี้เธอจะไม่อ่อนแอ เธอลุกขึ้นยืนตรงหน้าโต๊ะเขียนหนังสือ หยิบสมุดโน้ตเล่มเล็กที่เธอจดทุกความคิดและความลับ มือเธอสั่นแต่หัวใจกลับแน่วแน่ ความลับในสมุดนั้นคือทุกสิ่งที่เขาไม่เคยรู้ เธอจดวันที่และเวลาการเคลื่อนไหวทุกอย่างที่เกี่ยวกับลูกในครรภ์ และภาพความจริงที่เขาจะต้องรับรู้ เสียงฝนตกหนักขึ้นลมพัดประตูจนกระทบกำแพง เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่างภายในตัวเอง เหมือนสิ่งที่เคยอ่อนแอกลับแข็งแรงขึ้น เวลาผ่านไปช้าๆเหมือนทุกวินาทีถูกขยาย และแล้วเสียงกุญแจหมุนที่ประตูดังก้อง เขาเข้ามาเงยหน้ามองเธอด้วยสายตาที่ไม่เข้าใจ เธอไม่พูดทันที เพียงแค่ยกสมุดโน้ตขึ้น สายตาของเขากวาดไปยังสมุด หน้าแรกเป็นภาพอัลตราซาวด์ของลูกแฝด เขายืนนิ่งมือสั่น เธอยืนตรงมองเขาด้วยดวงตาแข็งกร้าวแต่เต็มไปด้วยน้ำตา นี่คือสิ่งที่คุณไม่เคยสังเกต เธอพูดเสียงเย็น เขาอ่านทุกบรรทัดทุกภาพทุกคำอธิบาย เหมือนเวลาได้หยุดหมุนรอบตัวเขา ใบหน้าของเขาซีดเผือดมือเกร็ง นี่มันเป็นไปได้ยังไง เสียงเขาสั่น เธอยืนอยู่ตรงนั้นสายตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความมั่นใจ คุณตัดสินใจทิ้งฉันแต่คุณไม่รู้ว่าคุณก็ทิ้งลูกของคุณเองด้วย เขาก้มหน้าน้ำตาเริ่มไหล และในช่วงเวลานั้นโลกของเขาแตกสลาย เขาไม่รู้ว่าควรพูดอะไรหรือทำอะไร เพียงแต่ความจริงกำลังปรากฏตรงหน้าเขาอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง เธอยืนตัวตรงมือยังคงกุมสมุดโน้ตแน่น เสียงฝนภายนอกกระหน่ำลงมากกว่าเดิม เหมือนธรรมชาติกำลังสะท้อนความรู้สึกข้างในของเขา เขาพยายามเข้าใกล้แต่เธอก้าวถอย หัวใจเธอเต้นแรงแต่เธอรู้สึกถึงพลังบางอย่าง ลูกแฝดในท้องคือสิ่งที่เขาไม่สามารถทำลายได้ เธอพูดเสียงเบาแต่หนักแน่น ชีวิตพวกเขาอยู่เหนือความผิดหวังหรือความโกรธของคุณ เขาหลับตาสูดลมหายใจลึก และในวินาทีนั้นเขาเข้าใจทุกอย่าง ทุกความเจ็บปวดทุกการตัดสินใจทุกคำพูดที่เขาพูดไป เธอยืนอยู่ตรงนั้นสายตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความเข้มแข็ง เขาล้มตัวลงบนเก้าอี้มือกุมหน้าตัวเอง น้ำตาไหลไม่หยุด และเธอรู้ว่าโลกของพวกเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่ในตัวเธอจะอยู่รอดและเติบโตต่อไป ชีวิตเล็กๆทั้งสองในท้องคือบทพิสูจน์ของความรักและความยุติธรรม เธอถอนหายใจยิ้มเบาๆให้กับลูกในครรภ์ และครั้งแรกในหลายสัปดาห์เธอรู้สึกถึงความสงบ แม้โลกภายนอกจะปั่นป่วน แต่ภายในตัวเธอโลกทั้งใบกลับมีความหวังและพลังใหม่ ฝนภายนอกยังคงตกหนักเสียงกระทบหน้าต่างเหมือนกลองตีก้องในใจเธอ เธอเดินไปที่โต๊ะทำงานเอื้อมมือหยิบกระดาษอีกชุดหนึ่ง เป็นแผนสำหรับอนาคตของลูกทั้งสอง เธออ่านออกเสียงเบาๆให้ตัวเองฟัง ทุกคำที่เธอพูดเต็มไปด้วยความตั้งใจและความเข้มแข็ง เขายังคงนั่งอยู่บนเก้าอี้เงยหน้าขึ้นมองเธอเป็นครั้งคราว สายตาของเขาผสมระหว่างความเสียใจความสับสนและความผิดหวัง เธอหยุดตรงกลางห้องหันไปมองเขา คุณคิดว่าคุณเข้าใจทุกอย่างแล้วหรือเปล่า เธอถามเสียงนิ่ง เขาไม่ตอบเพียงแต่ก้มหน้าน้ำตาไหลริน เธอเดินใกล้ไปอีกนิดก้มลงมองเขา แต่คุณไม่เคยเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ เธอเอามือวางบนท้องของเธอเบาๆ ความอบอุ่นจากชีวิตเล็กๆด้านในทำให้เธอรู้สึกมั่นใจ พวกเขาคือส่วนหนึ่งของคุณด้วย เธอกล่าว เสียงของเธอสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง เขายังไม่เข้าใจเต็มที่จนกระทั่งเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โชว์ภาพอัลตราซาวด์และวิดีโอที่เธอบันทึกไว้ทุกเดือน สองหัวใจเล็กๆเต้นอยู่ในท้องเธอ และทั้งสองหัวใจคือของเขา เขาสูดลมหายใจแรงสายตาเบิกกว้างอย่างไม่เชื่อ มันเป็นไปได้ยังไง เสียงเขาสั่นเครือ เธอยืนตรงมือวางไว้ที่ท้อง นี่คือความจริงทั้งหมดคุณทิ้งฉันเพราะคิดว่าเราไม่มีอนาคตแต่คุณก็ทิ้งลูกของคุณเหมือนกัน เขาหลับตาพยายามกลั้นน้ำตาแต่ไม่สำเร็จ เธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดของเขาแต่ไม่สามารถให้อภัยง่ายๆ ฉันจะเลี้ยงพวกเขาให้เติบโตด้วยความรักและความยุติธรรม เธอกล่าว เขานั่งนิ่งมือเกร็งบนตัก โลกทั้งใบของเขาพังทลายแต่ความจริงเพิ่งเริ่มเปิดเผย เธอหันไปหน้าต่างมองฝนที่ตกหนักเหมือนน้ำตาของฟ้า แต่ลึกๆในใจเธอมีความหวังเล็กๆ ชีวิตของลูกทั้งสองกำลังเริ่มขึ้น และเธอรู้ว่าแม้เขาจะเสียใจแค่ไหนชีวิตเล็กๆเหล่านี้จะเติบโตและสวยงาม เสียงฟ้าร้องก้องอยู่ไกลๆ เหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ เธอถอนหายใจยาว เอื้อมมือสัมผัสท้องอย่างอ่อนโยน ความอบอุ่นและพลังในท้องนั้นทำให้เธอรู้สึกว่าทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาไม่สูญเปล่า เธอยิ้มเบาๆให้กับชีวิตที่อยู่ข้างใน และครั้งแรกในหลายสัปดาห์เธอรู้สึกถึงความสงบและความเข้มแข็ง เธอรู้ว่าอนาคตยังไม่แน่นอน แต่ชีวิตของลูกทั้งสองจะเปลี่ยนทุกอย่าง และครั้งนี้เธอจะไม่ยอมให้ใครทำลายมันอีก เสียงฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงเสียงหยดน้ำกระทบหลังคา โลกภายนอกเริ่มสงบ แต่ความตึงเครียดภายในหัวใจเขายังไม่จาง เธอหันกลับไปมองเขาอีกครั้ง และยิ้มอย่างมั่นใจ ทุกอย่างจะเป็นไปตามทางของมัน เขายังคงนั่งเงียบมือเกรงแต่สายตาเริ่มซึมซับความจริง และในที่สุดเขาเริ่มเข้าใจว่าชีวิตที่เขาทิ้งไปไม่สามารถกลับมาแต่สิ่งที่อยู่ข้างในท้องของเธอจะทำให้เขาได้เรียนรู้ความหมายของความรักและความรับผิดชอบ เธอเอามือทั้งสองข้างกุมท้องแน่น ลมหายใจของเธอสม่ำเสมอ หัวใจเล็กๆทั้งสองเต้นแรงเหมือนสะท้อนความเข้มแข็งของเธอ และครั้งแรกเธอรู้สึกว่าตัวเองมีพลังมากพอที่จะเผชิญทุกสิ่ง แม้โลกจะโหดร้ายแต่ชีวิตและความรักจะไม่สูญเปล่า เขาลุกขึ้นช้าๆสายตายังคงเต็มไปด้วยความเสียใจ แต่ความจริงที่ปรากฏตรงหน้าเขาทำให้เขารู้ว่าไม่มีทางหลีกเลี่ยง เธอยืนตรงมือกุมท้องแน่น สายตาของเธอแข็งแรงแต่เต็มไปด้วยความเศร้า คุณคิดว่าผมทำถูกแล้วหรือ เขาพูดเสียงสั่น เธอเพียงมองเขาเงียบๆ ฝนหยุดแล้วแต่ฟ้าเต็มไปด้วยเมฆมืด เหมือนสัญลักษณ์ของความปั่นป่วนที่ยังไม่จบ คุณทิ้งฉัน ทิ้งเรา เธอกล่าว และไม่รู้เลยว่าชีวิตเล็กๆในท้องของฉันกำลังเติบโต เขาก้าวเข้ามาใกล้แต่เธอยังยืนห่าง ฉันไม่รู้จะทำยังไง เขาพูดเสียงเบามือเกร็ง เธอสูดลมหายใจลึกก้มลงมองท้อง สิ่งที่คุณทำไม่ได้ลบล้างความจริงนี้ สายตาของเขาสั่นไหวน้ำตาไหลริน เธอรู้ว่าครั้งนี้เขาได้เรียนรู้ทุกอย่างแล้ว แต่เธอยังคงตั้งมั่นไม่ให้อารมณ์ของเขาควบคุมตัวเธอได้ คุณเห็นไหม พวกเขาคือส่วนหนึ่งของคุณ คุณไม่สามารถลบพวกเขาได้ เขาพยักหน้าอย่างช้าๆหัวใจเขาเต็มไปด้วยความเสียใจและสำนึกผิด เธอเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปนอกเมือง สายลมเย็นพัดเข้ามาเหมือนล้างหัวใจ และครั้งแรกเธอรู้สึกถึงความสงบ ลูกแฝดในท้องเต้นแรงสะท้อนพลังความเข้มแข็งในตัวเธอ เขายังนั่งอยู่บนเก้าอี้เงยหน้ามองเธอด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ความเศร้าความสำนึกผิดและความรักปะปนกัน ผมทำผิดไปหมด เขาพูดเสียงสั่น เธอเพียงพยักหน้ามือยังคงสัมผัสท้อง แต่ตอนนี้ความจริงอยู่ตรงหน้าเราแล้วเราจะต้องเผชิญมันด้วยกัน เขาลุกขึ้นช้าๆใจเต้นแรง ทุกการเคลื่อนไหวเต็มไปด้วยความตึงเครียด เธอเอื้อมมือไปจับมือเขาเบาๆ เราไม่สามารถย้อนเวลาได้แต่เราสามารถสร้างอนาคต เขามองท้องของเธอสายตาเต็มไปด้วยความกลัวและความหวัง ลูกของเรา เสียงเขาสั่น เธอพยักหน้าอย่างอ่อนโยน ฝนที่เคยตกหนักหยุดสนิทเหลือเพียงเสียงน้ำกระทบหลังคาเล็กๆ เหมือนธรรมชาติกำลังยืนยันการเริ่มต้นใหม่ เธอยิ้มเบาๆให้กับลูกทั้งสอง และครั้งแรกหัวใจเธอเต็มไปด้วยความสงบ โลกภายนอกยังคงโหดร้ายแต่ภายในตัวเธอโลกทั้งใบเต็มไปด้วยความหวัง เขาเดินเข้ามาใกล้ยืนอยู่ข้างๆเธอ สายตาเขายังคงเศร้าแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เธอวางมือเขาบนท้องของเธอ สองหัวใจเล็กๆเต้นอยู่ข้างในสะท้อนความรักและความรับผิดชอบที่เขายังไม่เคยรู้สึก และครั้งนี้เขาเข้าใจแล้วว่าชีวิตไม่สามารถถูกทำลายได้ ไม่ว่าความเจ็บปวดจะรุนแรงเพียงใด ลูกทั้งสองคืออนาคตและเป็นบทพิสูจน์ของความจริงและความรัก เธอและเขายืนอยู่ข้างกัน ฝนหยดสุดท้ายร่วงลงบนพื้นสาดแสงระยิบระยับจากหลอดไฟภายในบ้าน โลกภายนอกเงียบสงบ แต่หัวใจทุกดวงในห้องนี้ยังเต้นแรง เต็มไปด้วยความหวังความเศร้าและความเข้าใจ และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่ไม่มีใครสามารถทำลายได้ เธอและเขายืนเงียบอยู่กลางห้อง สายตาของทั้งสองเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความสำนึกผิด แต่ความเงียบนี้ไม่ใช่ความว่างเปล่า มันเต็มไปด้วยพลังและความจริง เธอค่อยๆก้าวไปข้างหน้ามือยังคงสัมผัสท้อง คุณรู้ไหม ความรักไม่ได้วัดจากคำพูดหรือการกระทำเพียงครั้งเดียว เธอกล่าวเสียงนิ่ง เขายืนมองเธอเงยหน้าขึ้นด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ผมไม่เคยคิดว่ามันสำคัญขนาดนี้ เขาพูดเสียงสั่น ฝนภายนอกหยุดแล้วแต่เสียงลมยังพัดเบาๆ เหมือนกำลังพัดพาอดีตและความเศร้าออกไป เธอหันไปมองหน้าต่างมองเมืองที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่ภายในบ้านนี้โลกของเธอกับเขาเปลี่ยนไปแล้ว เธอยื่นมือไปจับมือเขา มือที่เคยเย็นชาตอนนี้สั่นด้วยความเสียใจและความสำนึก เราจะไม่สามารถย้อนเวลาได้ เธอกล่าว แต่เราสามารถเลือกที่จะไม่ทำลายชีวิตเล็กๆเหล่านี้ เขาพยักหน้ามือทั้งสองกุมมือเธอแน่น สายตาของเขาเริ่มซึมซับความจริง เธอรู้สึกถึงแรงสั่นจากหัวใจเล็กๆในท้อง เหมือนพลังชีวิตกำลังบอกว่าทุกอย่างยังไม่สายเกินไป ลูกของเราจะเติบโต เธอพูดเบาๆแต่มั่นคง พวกเขาจะสอนให้เรารู้จักความรักความรับผิดชอบและความเข้มแข็ง เขายืนเงียบสายตาเต็มไปด้วยความเศร้าและการยอมรับ และแล้วเขาเอื้อมมือไปสัมผัสท้องเธอเบาๆ หัวใจของเขาเต้นแรงสะท้อนกับหัวใจเล็กๆที่อยู่ข้างใน ฝนที่หยุดตกทำให้แสงสว่างลอดเข้ามาภายในห้อง เหมือนโลกกำลังเปิดประตูให้ชีวิตใหม่เริ่มต้น เธอยิ้มให้เขาน้ำตาไหลริน แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความหวัง เราไม่สามารถแก้ไขอดีตได้ เธอกล่าว แต่เราสามารถสร้างอนาคตให้พวกเขาเติบโตอย่างปลอดภัย เขาพยักหน้ามือเกรงอยู่กับมือเธอ โลกภายนอกยังคงเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่โลกภายในบ้านนี้เต็มไปด้วยความสงบความรักและความเข้มแข็ง ลูกแฝดในท้องเต้นแรงทำให้หัวใจเธอและเขาเชื่อมต่อกัน เหมือนทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมาได้รวมตัวกันเป็นพลังแห่งความรัก เธอยืนตรงมองเขาอีกครั้ง ทุกอย่างเริ่มต้นจากตรงนี้ เธอกล่าว เขาพยักหน้าน้ำตายังคงไหลแต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ และครั้งแรกในหลายเดือนทั้งสองรู้สึกถึงความหวังอย่างแท้จริง โลกอาจโหดร้ายแต่ชีวิตเล็กๆในท้องของเธอคือสิ่งที่ไม่มีใครทำลายได้ เธอถอนหายใจยาวมือทั้งสองกุมท้องแน่น ความอบอุ่นและพลังจากชีวิตเล็กๆทำให้เธอมั่นใจ ครั้งนี้เธอและเขาจะต้องอยู่เพื่อพวกเขา แม้ความเจ็บปวดจะยังคงอยู่แต่ความรักและความรับผิดชอบจะนำทางพวกเขาไปข้างหน้า เสียงฟ้าร้องก้องอยู่ไกลๆเหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ฝนที่หยดสุดท้ายกระทบหลังคาสะท้อนแสงไฟภายในบ้าน เธอรู้แล้วว่าอนาคตไม่สามารถคาดเดาได้ แต่ครั้งนี้ความรักและความจริงจะอยู่เหนือทุกอย่าง หัวใจเล็กๆทั้งสองเต้นแรงสะท้อนความหวังและพลังในตัวเธอ และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่ไม่มีใครสามารถทำลายได้ เธอยืนอยู่ตรงหน้าต่างมองฝนที่หยดสุดท้ายลงบนหลังคา แสงสลัวจากฟ้าครึ้มสะท้อนบนพื้นไม้ หัวใจเธอเต้นแรงแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เป็นเพราะความหวังและความเข้มแข็ง เขายืนอยู่ข้างหลังมือยังคงเกร็ง แต่สายตาของเขาเปลี่ยนไปจากความเย็นชาเป็นความเสียใจและสำนึกผิด เธอค่อยๆหันหน้าไปหาเขา คุณคิดว่าความผิดพลาดสามารถลบล้างชีวิตพวกเขาได้หรือ เธอกล่าวเสียงนิ่ง เขาเงียบน้ำตาไหลริน เธอเดินเข้ามาใกล้จับมือเขาแน่น พวกเขาคือชีวิตของคุณด้วย หัวใจเล็กๆในท้องเต้นแรงเหมือนสะท้อนความจริงให้เขาเห็น เขาสูดลมหายใจลึกพยายามกลั้นน้ำตาแต่ไม่สำเร็จ ฝนหยุดแล้วแต่ความเงียบกลับหนักแน่นเหมือนสัญญาณแห่งชะตากรรม เธอยืนตรงมือวางบนท้องตัวเอง เราไม่สามารถแก้ไขอดีตได้แต่เราสามารถปกป้องชีวิตที่กำลังเติบโตนี้ เขาพยักหน้ามือเขาสัมผัสท้องเบาๆ หัวใจของเขาเต้นแรงสะท้อนกับหัวใจเล็กๆของลูกทั้งสอง เธอยิ้มเบาๆน้ำตาไหลริน แต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความหวังและความเข้มแข็ง ทุกอย่างเริ่มต้นจากตรงนี้ เธอกล่าว เสียงฟ้าร้องก้องไกลๆเหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่ ฝนที่หยดสุดท้ายกระทบหลังคาและหน้าต่าง แสงจากหลอดไฟในบ้านสะท้อนกับหยดน้ำสร้างแสงระยิบระยับ เธอถอนหายใจยาวมือกุมท้องแน่น ความอบอุ่นและพลังจากชีวิตเล็กๆทำให้เธอมั่นใจ เขายืนอยู่ข้างๆเงียบๆแต่สายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ ผมจะอยู่กับคุณและพวกเขา เขาพูดเสียงสั่น เธอพยักหน้าน้ำตาไหลรินอีกครั้งแต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความหวัง โลกภายนอกอาจโหดร้ายแต่โลกภายในบ้านนี้เต็มไปด้วยความรัก หัวใจเล็กๆทั้งสองเต้นแรงสะท้อนพลังและความเข้มแข็งในตัวเธอ เธอยิ้มอีกครั้งยกมือทั้งสองวางบนท้อง ความอบอุ่นจากชีวิตเล็กๆเป็นแรงผลักดันให้เธอเข้มแข็ง เราจะปกป้องพวกเขาและสร้างอนาคตให้ดีที่สุด เขาโอบเธอเบาๆมือทั้งสองกุมกันแน่น โลกภายนอกเงียบสงบฝนหยุดสัญญาณชีวิตใหม่เริ่มขึ้น เธอรู้แล้วว่าแม้โลกจะโหดร้ายแต่ลูกทั้งสองจะเติบโตอย่างปลอดภัย และครั้งนี้ความรักความเข้มแข็งและความจริงจะอยู่เหนือทุกสิ่ง หัวใจเล็กๆทั้งสองในท้องเต้นแรงสะท้อนความหวังความรักและอนาคตที่สดใส เธอถอนหายใจอีกครั้งรู้สึกถึงพลังชีวิตที่กำลังเติบโต และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่ไม่มีใครทำลายได้ เธอยืนตรงมองเขาอีกครั้ง สายตาของทั้งสองเต็มไปด้วยความเข้าใจและความมุ่งมั่น และครั้งแรกในหลายเดือนพวกเขาได้เห็นแสงสว่างของอนาคต ชีวิตเล็กๆทั้งสองในท้องเป็นบทพิสูจน์ของความรักความจริงและความเข้มแข็ง ฝนหยดสุดท้ายสาดกระทบหน้าต่าง และโลกภายนอกก็เหมือนสะท้อนทุกความเจ็บปวดที่ผ่านมา แต่ในใจของเธอโลกทั้งใบเต็มไปด้วยความหวัง ทุกอย่างเริ่มต้นจากตรงนี้ เธอและเขายืนเงียบอยู่กลางห้อง ฝนหยุดแล้วแต่โลกยังคงเปียกชื้นจากความโหดร้ายที่ผ่านมา หัวใจของทั้งสองเต้นแรงแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวด แต่เป็นเพราะความเข้าใจและความหวัง เธอยกมือขึ้นสัมผัสท้องของเธอเบาๆ ความอบอุ่นจากชีวิตเล็กๆในท้องทำให้เธอมั่นใจ เขายืนข้างๆเงียบๆมือเขาสัมผัสท้องเบาๆเช่นกัน หัวใจของเขาเต้นแรงสะท้อนกับหัวใจเล็กๆของลูกทั้งสอง ผมไม่เคยรู้ว่ามันสำคัญขนาดนี้ เขาพูดเสียงสั่น เธอพยักหน้าน้ำตาไหลริน ทุกสิ่งที่คุณคิดว่าเป็นความผิดพลาดไม่สามารถลบล้างชีวิตเหล่านี้ได้ สายตาของเขาเริ่มซึมซับความจริงน้ำตาไหลรินไม่หยุด เธอยิ้มเบาๆให้เขามือทั้งสองกุมท้องแน่น พวกเขาคืออนาคตเราต้องปกป้องพวกเขาให้ดีที่สุด เขาพยักหน้ามือยังคงเกร็งอยู่ในมือเธอ โลกภายนอกยังคงโหดร้ายแต่โลกภายในบ้านนี้เต็มไปด้วยความรักและความสงบ หัวใจเล็กๆทั้งสองเต้นแรงสะท้อนพลังและความเข้มแข็งในตัวเธอ เธอยกมือทั้งสองกุมท้องอีกครั้ง ความอบอุ่นจากชีวิตเล็กๆเป็นแรงผลักดันให้เธอเข้มแข็งและมั่นใจ เราจะสร้างอนาคตให้พวกเขาเติบโตอย่างมีความสุข เธอกล่าว เขาโอบเธอเบาๆมือทั้งสองกุมกันแน่น ฝนหยดสุดท้ายสาดกระทบหน้าต่างแสงสะท้อนจากหลอดไฟภายในบ้าน เหมือนธรรมชาติยืนยันการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เธอถอนหายใจยาวรู้สึกถึงพลังชีวิตที่เติบโตในท้อง ครั้งแรกในหลายเดือนเธอรู้สึกถึงความสงบและความมั่นคง โลกภายนอกยังคงเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่หัวใจของทั้งสองคนเต็มไปด้วยความหวังและความรัก ลูกทั้งสองในท้องคือบทพิสูจน์ของความจริงความรักและความเข้มแข็ง เธอหันไปมองเขาอีกครั้งสายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจและความมุ่งมั่น และครั้งแรกในหลายเดือนพวกเขาเห็นแสงสว่างของอนาคต ทุกอย่างเริ่มต้นจากตรงนี้ และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ที่ไม่มีใครสามารถทำลายได้ เธอยืนตรงมองเขาอีกครั้งมือทั้งสองกุมท้องแน่น สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจความสำนึกผิดและความรัก หัวใจเล็กๆทั้งสองเต้นแรงสะท้อนความหวังความรักและความมั่นคง ฝนหยดสุดท้ายกระทบหน้าต่างแสงสะท้อนกับพื้นไม้ โลกภายนอกยังคงเปียกชื้นแต่ภายในบ้านนี้เต็มไปด้วยความสงบ เธอและเขารู้แล้วว่าแม้โลกจะโหดร้าย แต่ชีวิตเล็กๆทั้งสองจะเติบโตและสวยงาม และครั้งนี้ความรักความเข้มแข็งและความจริงจะอยู่เหนือทุกอย่าง เธอและเขายืนอยู่กลางห้องหัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกหลากหลาย ความเศร้าความเสียใจความสำนึกผิดและความหวังผสมกันอย่างหนักแน่น เธอหันไปมองท้องตัวเอง มือทั้งสองกุมแน่น หัวใจเล็กๆทั้งสองเต้นแรงสะท้อนพลังและความเข้มแข็งของชีวิต เขายืนอยู่ข้างๆยืดตัวตรงแต่สายตายังคงเต็มไปด้วยความเสียใจ ผมทำผิดไปหมด เขาพูดเสียงสั่นมือยังคงสัมผัสท้องเบาๆ เธอพยักหน้าน้ำตาไหลรินแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความหวัง แต่ทุกความจริงกำลังปรากฏตรงหน้าเรา เธอกล่าว ฝนหยุดแล้วแต่เสียงหยดน้ำยังคงกระทบหลังคาเบาๆ เหมือนโลกกำลังสะท้อนความรู้สึกในใจทั้งสอง เธอหายใจลึกมองออกไปนอกหน้าต่าง แสงสลัวจากฟ้าทำให้ทุกสิ่งรอบตัวดูเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยพลัง ชีวิตเล็กๆเหล่านี้จะเติบโตและเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง เธอกล่าว เขายืนเงียบน้ำตาไหลไม่หยุด แต่ครั้งนี้สายตาเขาเต็มไปด้วยความเข้าใจ เธอค่อยๆยื่นมือไปจับมือเขาแน่น หัวใจเล็กๆในท้องเต้นแรงเหมือนสะท้อนแรงใจให้ทั้งสองเข้มแข็ง เราไม่สามารถย้อนเวลาได้แต่เราสามารถสร้างอนาคตให้พวกเขา เสียงฟ้าร้องไกลกลอยเหมือนสัญญาณของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาพยักหน้ามือเกรงอยู่กับมือเธอ โลกภายนอกเต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่โลกภายในบ้านนี้เต็มไปด้วยความสงบความรักและความเข้มแข็ง หัวใจเล็กๆทั้งสองเต้นแรงสะท้อนพลังและความหวังในตัวเธอ เธอยิ้มเบาๆน้ำตาไหลรินมือทั้งสองกุมท้องแน่น ทุกอย่างเริ่มต้นจากตรงนี้ เธอกล่าว ฝนหยดสุดท้ายกระทบหน้าต่างแสงสะท้อนกับพื้นไม้ ความอบอุ่นจากชีวิตเล็กๆเป็นแรงผลักดันให้เธอมั่นใจ เขาโอบเธอเบาๆมือทั้งสองกุมกันแน่น และครั้งแรกในหลายเดือนพวกเขารู้สึกถึงความสงบ โลกภายนอกอาจโหดร้ายแต่หัวใจทั้งสองเต็มไปด้วยความรัก หัวใจเล็กๆทั้งสองในท้องเต้นแรงสะท้อนความเข้มแข็งความรักและความหวัง เธอถอนหายใจอีกครั้งรู้สึกถึงพลังชีวิตที่กำลังเติบโต และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ชีวิตที่ไม่มีใครสามารถทำลายได้ เธอยืนตรงมองเขาอีกครั้งสายตาเต็มไปด้วยความเข้าใจ เขายืนอยู่ข้างๆน้ำตาไหลรินแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่น โลกภายนอกอาจโหดร้ายแต่ชีวิตเล็กๆทั้งสองจะเติบโตอย่างปลอดภัย ทุกอย่างเริ่มต้นจากตรงนี้และครั้งนี้ความรักความจริงและความเข้มแข็งจะอยู่เหนือทุกอย่าง ฝนหยุดตกแล้วแต่กลิ่นดินชื้นยังคงอบอวลอยู่ทั่วห้อง แสงอ่อนจากฟ้าเย็นส่องเข้ามาทางหน้าต่างสร้างบรรยากาศอบอุ่นและสงบ เธอค่อยๆนั่งลงบนเตียงมือวางทับท้องอย่างอ่อนโยน หัวใจเล็กๆทั้งสองเต้นแรงเหมือนส่งพลังให้เธอเข้มแข็งและมั่นคง เขานั่งลงข้างๆกุมมือเธอเบาๆสายตาเต็มไปด้วยความเสียใจและความสำนึก ผมสัญญาว่าจะอยู่เคียงข้างคุณและพวกเขา เขาพูดเสียงเบา เธอยิ้มให้เขาน้ำตาไหลรินแต่ครั้งนี้เป็นน้ำตาแห่งความหวัง เราจะเผชิญทุกอย่างด้วยกัน เธอกล่าว โลกภายนอกอาจโหดร้ายแต่ภายในบ้านนี้เต็มไปด้วยความรักและความสงบ สายลมพัดเบาๆผ่านหน้าต่างพัดเอาความเจ็บปวดและความเศร้าออกไป เธอและเขายืนขึ้นมือทั้งสองยังคงกุมกันแน่น หัวใจเล็กๆทั้งสองเต้นแรงสะท้อนความรักความหวังและอนาคตที่สดใส และครั้งแรกในหลายเดือนทั้งสองรู้สึกถึงพลังชีวิตใหม่ ทุกอย่างเริ่มต้นจากตรงนี้ ชีวิตของลูกทั้งสองจะเติบโตเต็มไปด้วยความรักความอบอุ่นและความมั่นคง ความเจ็บปวดในอดีตอาจไม่หายไปแต่ความรักและความจริงจะนำทางพวกเขาไปข้างหน้า เธอถอนหายใจลึกยิ้มให้ตัวเองและเด็กทั้งสองในท้อง และในที่สุดโลกภายในบ้านนี้เต็มไปด้วยความสงบความหวังและความสุขที่แท้จริง